เต่า เต่าอยู่ไหนครับ
อะไรเดินไปทางนู้นต่อแล้ว เด็กๆ เดินไปทางนี้ต่อ
ชื่ออะไรนะที่อะไร
เ
เออสเต็กโอซอรัสจริงด้วยถูกต้อง
มามาค่ะมามาค่ะดูสิ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
จะเอามือไปแย่ค่ะ
ไหนไปยืนสิยืนสิ ยืนตรงป้ายนี้มันออกมาไม่ได้ ขยับได้แต่หัวค่ะ หันมาหน่อย อันนั้นมันหันมา หานี่รีบขับมายืนกับเจ๊เจ๊ก่อนเร็ว ตรงนี้
ไอ้ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย นี่ทีเล็กโอ้รู้จักด้วย
ได้แล้วตัวรัก
นี่ตัวอะไร นี่ใช่ซีแรปเตอร์ไหม
ไหน
นี่
ใช่
ใช่เหรอ โอ้นี่คอยาวเต็มเลยลูก
มามาค่ะตัวนี้เป็นพ่อมันเนี่ย ทำไมก็หามัน จะเอาวางวางวาง วางวาง
ไหนไทรเซราทอปอยู่ไหนครับ ไทรเซราทอปอยู่ไหน นู่น นู่นใช่หรือเปล่า ใช่ไหม ซีแรปเตอร์อยู่ไหนซีแรปเตอร์
แรปเตอร์อยู่นี่
ไหนแรปเตอร์อยู่ไหน
แรปเตอร์อยู่นี่ตามหนูมานี่ไงแรปเตอร์
โอ้ นี่ไงแรปเตอร์หรือเปล่า นี่ใช่แรปเตอร์ไหม
น้องตก
ริมฝั่งนี้ใช่แรปเตอร์หรือเปล่าเจ๊เจ๊ใช่ไหมคะ ใช่เหรอ ขอมือหน่อยเลย นี่ตัวอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นเลย นี่ตัวอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นตัวนี้เลย
นี่ไม่ใช่สเกลกันละ
น้องไม่เคยเห็นตัวนี้เลย นี่เป็นญาติกับเต่าหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่เหรอ เจ๊เจ๊ยืนตรงนี้หน่อย
นี่ ฝั่งตัวนี้ฝั่งชอบเนี่ย
มายืนกับเจ๊เจ๊หน่อยแล้ว
นี่ตัวนี้
อ้าปากด้วย อ้าปากด้วยเนี่ย โอ้ยอะไร เดี๋ยวเสากัดเหรอ เดี๋ยวเสากัด อันนี้ได้ไหม อันนี้ได้ อันนี้ไม่ได้ ชื่อพอป ไหน bye bye ไทรเซราทอป bye bye ท็อปก่อน bye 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 ไทรเซราทอป bye bye คอยาวยัง bye bye คอยาวด้วย เออ bye bye คอยาว bye bye ทีเร็กซ์ด้วย bye bye ทีเร็กซ์ bye bye ทีเร็กซ์หน่อยอ๋อ bye bye ทีเร็กซ์